มื้อนี้มาตามหมอรวยโค้งสุดท้าย เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแหน่เลยอยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นฝันว่าเห็นรถเพิ่นไหลลงน้ำคล้ายๆว่าไปเที่ยวงานอิหยังนี่ล่ะ บ่รู้ว่าไปจอดไว้แล้วไหลลงไหลลงเพิ่นว่าจมน้ำเลย จะเป็นแบบใดความฝันหมอรวยทะเบียนรถ จะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรวยกับมีโค้งสุดท้ายมาฝากนะแม่ตุ้ย
ค่ะ
เออฝันดีได้อขึ้นเลยมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี อืมเอามาสองช่องคือเก่าเราแม่ตุ้ยรวยละวันนะครับ
ค่ะ
ครับหมอรวยปันโชคหมอรวยเสียไรเนาะ
ค่ะ
อืมฝันดีมาขึ้นนี่เราแม่ตุ้ยก็เลย อดบ่ได้ดอกมาแบ่งปัน เอฟ ซี อยู่ คืนว่าฝันดีเติบอยู่นะครับ คืนฝันสองเที่ย อืม ฝันเที่ยวแรกเนี่ยฝันว่าขี่รถไปกับอันยิ่งผู้หนึ่ง ขี่รถกระบะรถเก๋งของแม่ไม่ตัว ขี่ไปน้ำกัน บาดนี้หมู่บัดบ่ไหวได้เอาบังกะโพเอายังมาดึกใส่ไหม คล้ายๆเป็นบุญเป็น บุญบอกพรรษาอย่างตัวอย่างถึงเขาพรรษาถึงไหม
คล้ายๆว่าเข้าพรรษาเล่นข้าวโพด
เออเขาสิเล่นบังกะโพได้ยังว่าล่ะ แต่ของในรถจูดบังกะโพดึกใส่เขากัน <laughs> จูดบังกะโพแล้วก็เดินหน้าจุดจุดไปเจ้าจุดมากันก็สิดึกใส่เขาขึ้นนะหมู่บ้านบ่ไหวก็เลยตื่น เอ้า ฝันเจ้ารถตัวเนี่ยว่าซั่นนะ อืม ก็เลยว่าเออเลขรถบ่ก็เลยรับไปได้บัด ก็นอนอีกรับเราขอที่แจ้งบัดเนี่ย ก็เลยมาฝัน ฝันว่าอันขี่รถเก๋งไปไสบ่รู้ คล้ายๆไปงานวัด เขากำลังตั้งหนัง จอใหญ่มาพอดีคล้ายๆว่าอัน เป็นงาน ก็เป็นพวกงาน แก้บนแก้หยังสิไหม ลักษณะเนาะเป็นคล้ายๆคนบ่หลายบัดนี้เขาก็เลยขี่รถไปจอดเบิ่งเลยนะ ขี่รถไล่ตั้งเลยรถไปจอดไล่ตั้ง ก็เลยไปยังนี่แหละยังไปข้างนอกหาซื้อยังนี่แหละกามาเขาจอดรถไล่ขวางบัดนี้เอ้าคนมาอยู่รถกูว่าว่าซั่นขวางว่านะ ก็เลยอันไปขยับรถ ปลดเกียร์เลยจะได้รถไหลเลยบัดนี้ ไหลรถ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 ลงไปหนองน้ำเหมือนไหม แม่ว่าซั่น รถกูไหลไปสิเนาะว่าซั่น
หนาหนาลงคือดากลงท้ายลง
ขึ้นมาเป็นด่างลง อืม
อืม
ขึ้นมาเป็น
เป็นทางท้ายมันติ
ท้ายลง
ท้ายลงอืม
ทางท้ายมันไหลลงน้ำ
ท้ายไหลลงแต่ว่าไปฮอดนั้นแล้วกลายเป็นรถอันรถบัส
อืม
บัสพลิกกิ่งแล้วน้ำพลิก กลายเป็นรถโม่ปูน
อืม
แต่ว่าเนี่ยคิดว่าเอายาวมาใส่ใจตัวนี้
เอา
สองอันรถเนี่ย
เอาแต่รถเจ้าของ
เอาแต่ทะเบียนรถมันมันคล้ายๆมันมีตัวน้ำจังหน่อยนะ
อืม
เฮ็ดให้เฮาพะวง อืม แต่คิดว่านี่ก็เป็นทะเบียนรถเพราะว่ามัน ฝันเห็นรถทั้งรอบ รอบเที่ยงคืนกับรอบก่อนที่แจ้งเนาะ
อืม
ก็เลยว่าเออ ก็นั่งคิดว่ามันสิรถบ้านรถตู้รถโบปูน ก็ขึ้นไปขึ้นมาว่า เอาเรื่องรถนี่แหละเขาอ่านที่ตัวก็ได้เขาเอาปักตะมองมันเมียนรถ แต่รถคันนี้ฝันน้ำใดไม่ตุ้ย มันให้ลงเนี่ยให้ลงขึ้นลงเจ็ดศูนย์เท่านั้น อืมไอ้ส่วนใหญ่เด้รถคันนี้สิบ่ลงไปแนวอื่นสิบ่ลงไปหน้าหน้าก็บ่ลง ส่วนใหญ่สิลงคือลงศูนย์เท่านั้นให้ให้เจ็ดหนึ่งก็ต้องซื้อเจ็ดศูนย์รถคันนี้ แต่ว่าหาหนึ่งก็มักบัดเนี่ยเพราะว่า เอฟ ซี มีผู้เพิ่นฝันเกี่ยวหมอรวยสองขึ้นไม่ไม่เตย
โอ้ที่เพิ่นโทรมาว่า
เออฝันเกี่ยวหมอรวยสองขึ้นฝันว่านอนจองหัวหมอรวย ข้าเจ้าฝันเห็นสองขึ้นซ้อน เพิ่นว่าภาษาผมให้ผมนะ สาผมให้แล้ว แล้วมาเปิดหัวแล้วเห็นนอนอยู่นี่เป็นหูเป็นหูอยู่นั่น แล้วเลยตีหนึ่งหา มันก็มาเขาก็เสียเรียนรถพอดีเนาะ
นอนกันเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
เออนอนหนึ่งแล้วว่าหัวหาสั่น หัวหกอะไรแต่พี่น้องเนาะแต่ว่าหมอรวยว่าทะเบียนรถหมอรวยมัน น่าจะคือแล้ว เพราะว่าเกี่ยวหนึ่งเคยฝันว่าขี่รถ เก๋งคันนี้เราไปส้นใน ไปส้นโบ ทอปูนเออไห้ทั้งห้องออกอีเลียงมัน ก็เลยลงให้เพียซี่อยู่ น้องวันนี้มาถอยหลังลง ลงหนองน้ำตะเการถลงน้ำมาออกเด้ ก็เลยขึ้นมามักแห้งก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องไอซี่ ก็หาทะเบียนรถหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะไรนะครับ ตัดได้สามตัวหาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันนี้พี่น้องไปรถก็เป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับแต่ว่าสองตัวตัดให้เป็นหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหาเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ แต่พี่น้องเอาสิว่าหลายตัวแต่ว่ามีตัววงให้ได้นะครับหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ทำนี่แหละตัววงเฮา เพราะว่าขึ้นมากนะ พอรถคันนี้น้ำไหนเนี่ยไอ้ผมซื้อเจ็ดหนึ่งผมซื้อเจ็ดศูนย์รถ มันเป็นซื้อตลอดนะ แต่ว่าครับพร้อมแล้วนะครับไอ้ซื้อเจ็ดศูนย์กับซื้อศูนย์เจ็ดน้ำนะครับไอ้เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดกูชอบไปพ่อลอตเตอรี่หาหนึ่งเจ็ดเอาเลย ไม่เย้าดิยินขอแบ่งไหมว้ายว่าดัดดอก ว่าเสียวผู้เดียวสิบสองล้านเยอะ <laughs> เอาตามนี้นะครับทะเบียนรถมารวยด้วยนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อนะครับอืม ก็สามตัวตัดให้เนาะมีหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะนะครับพี่น้องอยากลดการเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ได้ แต่ว่าหมอรวยมากในหาหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แต่ว่าก็เขียนลงวัสดุตัวเพียวพี่น้องบ่มักคือกัน อาจจะเป็นมักหนึ่งหนึ่งก็ได้เจ็ดหาก็ได้เนาะ ไม่หาเจ็ดก็ได้นะครับประมาณนี้ได้อสำหรับความฝันของหมอรวยนะครับมาแบ่งปัน
ค่ะ
ฝันดีแห้งนะมาแบ่งปันเด้อนะมานำกระซื้อมามักกะพานเนาะไม่ตุยเนาะ
ค่ะ
พอโพดโทรหาเด้อมื้อเช้า
เพิ่นได้อันใดอีก
บ่ติด
เอ้า
ก็คล้ายๆว่าเพิ่นอาจสิ บ่รับก็เพิ่นอาจสิว่า เขาแล้วหรือสิเนาะคือเพิ่น
เอาเพิ่นเพิ่นโทรแต่ว่าเพิ่นโทรกลับ
เฮาโทรไปบ่ติด
แต่ว่าเพิ่นโทรมา โอ้โอ้
เฮาโทรไปมันบ่ติด
โอ๊ย ก็ว่าเพิ่นโทรมา บอกเพิ่นว่าให้โทรมาหั้นมีอิหยังอั่นเปลี่ยนแปลง
บ่บ่ได้ว่าเด้อล่ะบอกว่าไปโทรหาโทรแล้วบ่ติดก็เลยก็เลยบ่ได้แสดงว่า
เด้ ว่ามันเพิ่นปิดเครื่องบ่ปิด
เออปิดเที่ยงก็เลยว่าปิดเที่ยงหั่นล่ะ ก็ว่าโทรบ่ติดเนาะ
ค่างานค่าการ
บางครั้งงานทางการนึงก็เราก็เป็นคนที่บ่มักวุ่นวาย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักวุ่นวาย
แล้วก็อาจสิบ่มักวุ่นวายเลยปิดไว้เนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเพิ่นบอกแปลนนั่นล่ะเนาะ อืม ก็แม่ไพ่ก็พี่น้องอยากได้ก็คอมเมนต์มาเนาะโค้งสุดท้าย พี่น้องบ่คอมเมนต์บ่คอมเมนต์มากกับบ่ไปเนาะเพราะว่าหลายแล้ว
ค่ะ เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าหลาย <laughs> ค่ะ
แต่แต่พี่น้อง เออมีเขียวน้อยเขาก็ตามแล้วเนาะไม่ตื้อเนาะ อืม
ของแม่ไพหลายอีหลีเนาะถ่ายดู
เออนะครับก็หลายหลายว่าแบงดอกแต่ว่าเลขก็วนเวียนตัวเก่าล่ะมันแม่นหลายหลายจนแบบว่ายายทูโตนะ
หลายแต่ว่าก็ตัวเก่า
ตัวเก่านะครับก็มีสองห้าศูนย์สองแปดห้าศูนย์ห้าหกเท่านั้นล่ะเลขคล้ายๆห้าหกหกห้ามีวนเวียนแค่นั้นมันบ่เกินนี่แม่นพอลี่มีคนก็สิว่าเลขล้อหลายตัวเนาะ
ค่ะ
มันก็มีแค่ห้าศูนย์สองห้าแล้วก็มีสองแปดบ่สองสามสองสามมีเลขอายุลูกชายเราได้ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ห้าหกเท่านี้ละมันมีแค่นี้ไหมมันก็บ่หลายเกินไปดอกนะครับเออแปดห้านำ แปดห้าฤาษีเฮ็ดเหมือนโลนไหมแต่งามอยู่เด้น่าสนใจอยู่เอานะครับก็ตามไปก่อนเนาะ
ค่ะ
เขาก็ตามไปหลายๆผู้หลายคนแล้วล่ะนะครับก็เพื่ออยากให้ตามไปได้ก็บอกมาเนาะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
คลิปหมารวยฝันเองล่ะก็เลยมาลงนะครับก็ให้ความฝันไปแล้วก็คุยกันจะหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่มีแนวต่อ
แต่เก่าอั่นรถถอยลงไป
อืม
แต่เก่ามันแม่นอยู่นะเนาะรถลงน้ำนี่
ตกน้ำแม่นบ่โพแม่นอยู่เดะ ตกน้ำบ่นี่ฮึมือ
ตกน้ำมากเลยเนาะ
คันรถตกน้ำมันมักนั่นน่ะอยู่นะ
แม่นอยู่เด้อตะเก่า
แม่นอยู่เด้อแต่เก่า
คันบ่ตกน้ำนี่บ่เท่าใดดอกแต่คันตกน้ำนี่แม่นอยู่
คันตกน้ำมันแม่น
แม่นแล้วก็มองเลยคนฝันแม่นมือสุดท้ายพร้อมย้ำให้ได้ว่าแม่นมือสุดท้าย
ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เนาะนะครับ อันนี้ย้ำพร้อมเลยงวดก่อนก็ฝันเร็วเก้าศูนย์เก้ามันออกเก้าหนึ่งขึ้นแต้มหนึ่งงวดก่อนอืมกับมือสุดท้ายลักษณะนี้ก็หลายๆฝันอยู่ส่วนใหญ่มือสุดท้ายบางแม่นเด้อนะครับเอาก็ตามนี้พี่น้องเอาเอาสรุปเด้อนะครับ
มื้อสุดท้ายมันก็มักแม่น
อืม สรุปว่าฝันเที่ยงคืนเนาะฝันว่าขี่รถไปกับยิ่งผู้หนึ่งเนาะเข้าเจ้ากำลังเรียนบังตะโพเขาพรรษาย่นบังตะโพใส่กันเนาะ
อืม
ทางของก็บอกกันผู้สาวด้วยจุดบังตะโพดึกเสร็จเขาขึ้นแนวสั่นดอกก็เลยตื่นก็เลยคือเอาฝันเกี่ยวรถตัวนี่วะก็เลยขึ้นวายดอกก็เลยไปรับอีกเที่ยนึงมาเนี่ยรับอีกเที่ยนึงกับมาฝันว่าไปเที่ยวคล้ายๆเป็นงานแก้บนอย่างสักอย่างเลยล่ะ
ค่ะ
มันมีไผหลายก็เลยรถไปจอดนั่งเมืองเลยนะอ่าที่ย่างไปหาเล่นหาซื้อลูกชิ้นหยังกินก็เสียล่ะกลับมาเขาจอดรถไว้รถไปไล่ขวางมันมันก็บาดขวางก็ไปยับว่าคุณมายับรถกูก็เลยไปขยับเกียร์ขยับยังนะไหลเลยบัดนี้โอ้ยลงน้ำลุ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 ลงไปเลยจุ่มเลยบัดนี้จุ่มไปแล้วก็ปาสิลงพลิกลงไปเป็นรถเป็นรถบัสบัดนี้รถบัสหกล้อไหมแล้วบัดนี้ก็พลิกอีกกลายเป็นรถโม้ปูนนะแต่ว่ามันก็ความฝันมันก็หาไม่ได้ดอก
แปลก แปลกเนาะ
เที่ยวหนึ่งย้ายแล้วก็ว่าเสียแล้วโอ้ยฝันไอ้แม่แม่ยังวะมีผู้เฒ่าคนหนึ่งมันว่าโอ้ยฝันไปทั่วมาคล้ายๆฝันแบบนี้แหละพอดีฝันพอฝันแล้วมันแต่ไทยมันแปลนะ
อืม
แล้วเลยว่าโอ้ยฝันไปทั่วแม่นดอกเพื่อนมันก็ออกอีหลีเองมัน ออกตัวฝันนั่นแหละ อันพอตัวแรกมันดีไหมตัวท้ายมันแปลกๆหน่อยนะแล้ววันฝันมัวนะเราว่าฝันว่าเป็นแต่เป็นเลขดอก ฝันว่าแหวนฝันมันออกตัวเถียวห้องฝันดีๆล่ะ คือกันแล้วก็เถียวนี่
ค่ะ
ลักษณะเดียวกันพร้อมนะครับฝันแรกๆฝันดีบัดตอนท้ายๆมันอยากแปลกๆหน่อย
ค่ะ
กลายเป็นรถ
กลายเป็นรถคัน
รถบปูนแน่นบ่ล่ะ
กลายเป็นรถคันอื่นจ้ะ
เออแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเสียงซื้อไอ้เขาบ่ลงประเด็นนี่คือเลขรถแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เอาตามนี้นะครับ หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับมาเลยตัดให้หาหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งให้พี่น้องอย่าลดขึ้นหนึ่งเจ็ดศูนย์เนอะนะครับ อันนี้หมอรวยมั่นใจเพราะว่าหมอรวยซื้อประจำ ซื้อรถคันนี้น้ำใดต้องซื้อรถแต้มหนึ่ง ไอ้ซื้อเจ็ดหนึ่งก็ต้องซื้อเจ็ดศูนย์นะครับ วันนี้หมอรวยก็ตัดให้หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหาเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับตัววงให้คือสิบห้าสิบเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ซ้ำนี่เด้อนะครับอ่า พี่น้องสิว่าหลายตัวเนาะวงให้เด้อนะครับ อืมให้บ่มากหลายตัวคือตัววงนั่นล่ะ ให้ตัวมักแห้งก็มู อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เนาะพอไหลลง ไหลลดแต้มหนึ่งเด้อนะครับ ให้ล่องมากกับ เจ็ดหนึ่งใช่ไหมนะครับ
ก็เลขรถมันอยากลดอยู่เดะ
มันลดมันลดแค่รถท่านนี่เจ็ดหนึ่งหลวงพ่อไปเฮ็ด ไปเฮ็ดกุฏิซอยหลวงพ่อนี่แหละไฟไหม้รถ ในฝันเพิ่นฝันรถคันนี้แหละให้เจ้าซื้อเจ็ดหนึ่งวัดสุคนผมไว้ผมรู้ใจแล้วซื้อเจ็ดศูนย์นำถือคู่เดียว <laughs> เอาวันนี้ช่วงมันสวัสดีครับน้าไม่ตื้อเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ